ส้มตำเหรอโอ้โห
โอ้โฮ
กินกับผักอะไรก็อร่อย
หมูแอมครับอยากกินตำบักหุ่งครับผม
ตำบักหุ่งย่ำนี่เนี่ยนะ
แม่นครับขอแซ่บๆเผ็ดๆเด้อ
ได้
จัดไป น้ำลายถึก
มาจ้ะ แห้งค่ะ นิดเดียวพอนะ
ครับ
ตำค่ะ ใส่มะเขือเขือค่ะพี่น้องได้มะเขือเขือหน่อยๆมาค่ะ
ใส่ไฟ นี่ค่ะ
ขาดไม่ได้นะคะวันนี้หมูเท่เขาชอบมากกอกจ้า
ถูกซุมื้อ
<laughs> มากอกไหม
กรอบหมูแอม
ความนัวความแซ่บ เราชอบ ปลาร้าจ้ะ ทุกคน มาเด้อตำบักหุ่งแซ่บๆท่านี้หนูว่าเป๊ะ เธอ
อืม
พอดี เสร็จแล้วค่ะทุกคนที่เราสั่งมาคือแบบกุ้งหุงแหละ ความคิดทีบอกให้มันเหลือเลยเหรอทุกคนไปกินกับผัก
<chuckles>
ยั่วๆพี่น้องไปจ้า มาค่ะทุกคน
โอ้โฮเบิ่งผัก
เอาที่
อื้อฮือ
ผักเยอะมากทุกคน
หมากไหม้หมากลิ้นฟ้า หมากเพกาวะ
จะกินกับส้มตำเหรอโอ้โห
โอ้โฮ
เฮ้ยเขาไม่กินอย่างนี้เธอต้องทำอย่างนี้แล้วตักกินเลย
อย่างงั้นเลยเหรอ
ใช่
อื้อฮือ
ครั้งแรกวะเนี่ย
อื้อฮือ
มากินกับผักค่ะ อ๋อพี่น้องตำบักหุ่ง กินกับผักอะไรก็อร่อย
อื้อฮือ
มะระมันกินยังไงอ่ะ เป็นลูกเลยเหรอแม่
อืม
กัดเลย
อืมเป็นไง
ขม
<laughs>
ขม
นี่หมากอะไรนะครับ
ถั่วพูค่ะ
ถั่วพูนะ อื้อฮือ
โอ้น้ำลายไหล
อื้อฮือ
<laughs> แต่ก็น้ำลายไหล
ตากล้องก็ได้
อา
อืม
กินกับต้นหอมค่ะ
โอ้เริ่มเผ็ดแล้วอันนี้สะเดาหวานหมูแอม ลองไหม อื้อฮือ
เซฟเนาะ
เป็นไง
อืม หวานเจี๊ยบ
<laughs> โกหกละ อันนี้
กวางตุ้งยังเพิ่นบอกกวางตุ้ง
อะไรนะแม่
กวางตุ้งฮ่องกงคือไง
เออทุกอย่างเนี่ยอร่อยนะเนี่ย
แซ่บกรอบดีครับ
กินแล้วเหรอ
อืม
เลิศ
หวาน อันนี้หวานจริง
กรอบ เคยกินกับกระเจี๊ยบแล้วจะลองกินดู
ที่ได้บอกครับ
แมนโอ้โห
นี่ครับเพกาเนี่ยหวานจริงเหมือนต้องลอง
กินกับแคบหมูค่ะทุกคนแอมน่าจะถนัดแคบหมูนะว่า
มาครับ เผ็ดเผ็ด
ไงครับ ถั่วพูจ้า ไหวไหม มาที่นกดูดิ
หวานเจี๊ยบ
ทำไมหวานทุกอันเลยอ่ะ
มันหวานแล้ว
กินผักเก่งจัง ดูกันดูกันผักก่อนลูกพี่ เนี่ย
โอ้ย สุดหมูแอม
เอาไหม
หมูแอมลองปะ
ไม่เขาบอกว่าเผาก็ได้ใช่ไหมแม่
ใช่
ถ้าฟันดีเนี่ยเรากัดคำเดียวเลยเนี่ย
เอาคำเดียวได้ปะ
ภาษาไทยเขาเรียกหมากลิ้นฟ้า
คัดค่ะคัด